เราท้ายกากโลนะครับไม่งอแงนะครับไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่ายางจะแตกเซ็ตพังแต่ละหมดเรื่องของคุณนะครับ
เฮ้ยอิดไม่กดเว้ย
อิดแม่งซื้อใบซื้อใบ ซื้อใบซุ่มซื้อใบอยู่ สักพักเดี๋ยวเข้าสนามปุ๊บวิ่งเลยอ่ะ อิดแม่งลงทุนกดใบ RP อ่ะไปแลกใบ RP มาเอ้า200 ด้วยเอาเลย
เย็ดเค 200
ไอ้กุ๊กเราสามัคคีชุมนุมเปล่า
เอาอีกแล้ว
กุ๊ก
ผมก็จะแย่
กุ๊กเล่นแม่งเลย
เอ้ย แน่นอน ตอนนี้ จะเบียดผมไปแล้ว
กุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าโห
เฮ้ย
ไม่พอหมุนไม่พอหมุนไม่พอหมุนด้วย
เย
เธอหลายใจใค้รหลายคน เธอรักเราเรารักใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย
จุกกระจุกจุก
หลงพี่
ไหลใจ
หลงพี่แล้ว
ทิมผายแล้วกู
เอา
เธอหลายใจใครหลายคน เธอหลายใจใครหลายคนมึงมีปืนอะไรวะ
ใส่ใจลงมา
How do you do
ไม่มีข้ออ้างไม่มีข้ออ้างแล้วไม่
กูไปแล้วกูไปแล้วยาวไอ้เหี้ยใครสายฟ้ากูไอ้สัส
ไปแล้ว
เหี้ยกู ไอ้กูไหน
อุ้ยตาย
ตาย
โอ
ใครอะใครอะ
้ยตามแต่ไม่ทันเนี่ย
ใครอะหลวงพี่
กูข่าวไอ้เหี้ยกุ๊กกระโดดข้ามหัวกูไปปืนเลิกขึ้นมาพอดี